สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ เชียงคานครับ
โหดูสายเต็นท์ดูสายคน นี่ออกไปก็เยอะแล้วนะนี่
ของฉัน
นี่ออกไปก็เยอะดูดิโอ้โหแบบ ชิลมาก
กดให้เป็นที่ เดี๋ยวดูก่อนมันน่าจะ
เข้าใจว่าจะไม่มีคนมากางนะนี่ ที่ไหนได้เต็มลานเต็มสนามไปหมดเลย นี่มาเจอ สายรถตู้ camper van นี่ชิลชิลจังเลย สวัสดีครับ นี่เต็มแล้วจัดเต็มแล้ว ขออนุญาตนะครับ
รถเพื่อน
อ๋อรถเพื่อน อันนี้ของป๋า มีแผงโซลาร์เซลล์
เตรียมปลดแสงมาก็จะได้ พลังงานเต็ม
ครับ
ทานกาแฟด้วยกัน
เชิญนะครับ โอ้ มีชุด ต้มกาแฟ
ไม่ต้องวิ่งหากาแฟสด
ครับ
แต่หา
<laughs> มีเครื่องบดแล้ว โอ้ครบเต็มสูบแล้วครับ <laughs> จักรยานก็ครบแล้ว นี่
มาแบบไม่กลับบ้านนะเนี่ย
<laughs> ที่
13 เดือน13 เดือนแล้วไม่ได้กลับบ้าน
ป๋ามาจากไหนครับนี่
มา จริงๆนั้นอยู่เทพ
ครับ
พื้นฐานคนปากใต้
ครับ
มา 13 เดือนไม่ได้กลับบ้านเลย
มา ไปเรื่อยๆเลยครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยอยู่
<laughs> โอ้
ไปเรื่อย
ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอด โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
แม่ ป๋ามาสิบ <laughs> ออกจากบ้านมา13 เดือนแล้ว ยังไม่เข้าบ้าน <laughs> ไปเที่ยวไปเรื่อย โอ้สุดยอดของป๋าคันนี้ครับ
ครับครับ
โอ้
ว่าควันออกฝั่งนี้
เดี๋ยวมีโอกาสได้ขอรีวิวหน่อยนะครับ โอ้
ที่อาจจะไม่สวย
ดู ขออนุญาตดูรถป๋าแล้วกัน เออ เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวมีโอกาสขอมั่งนี่ นี่โตโยต้าคันนี้ก็ใช้ได้ อุ้ยเรามีนี่ไงมีแม่มีกาแฟมีไอ้นี่อยู่
มีค่ะ กาแฟโอวัลตินมีค่ะข้าวจี่ก็มีค่ะ
ตอนแรก
เฮ้ยออกปากอย่าง
ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะไม่มีหมอก <laughs> ที่ไหนได้ตื่นมาหมอกเต็มคุ้งเต็มนี่เลย
มีควันออกปาก
<laughs> ควันออกฝากออกควัน กินไหมมีอะไรกินไหมข้าวเหนียว หรือว่าเราจะเป็นนู่นหรือเราจะกินนี่ กาแฟปลาท่องโก
อ้าวปลาตั้งโกอ่ะ
นี่ ไปนั่งกินนั้นก็ได้ลูก ชิวๆ
เตาผิงด้วยค่ะ
มืดตึ๊บครับ บรรยากาศมันได้ เข้าใจว่าจะไม่มีไอ้นี่นะไม่มีหมอกนะวันนี้ ออกจากเต็นท์มาหมอกคุ้งเต็มเลย
เพชรบุญดูกินเนี่ย แล้วมันมีปักขานิน โอ้โหห้าแถวนี้
นี่นะครับหมูกระทะ
นี่ค่ะ
หมูกระทะชุดละ250
2,000ไม่มาตื้อแค่ยืนมาตื้อมา
แม่อยู่ไหนอยากกิน
นี่ บริการเต็นท์ให้เช่า
ค่ะ
ชุดที่นอนสามารถติดต่อได้เบอร์นี้นะครับ
ค่ะ ลองไปท่ามมาเบิ้ง
ว่าอีกก็ของ
โอ้ท่ามมาเบิ้ง
โอ้ ชิวชิวชิว
2,000แต่สิบ่ได้อยู่บ่พี่ ครบเขายืมมา3
โอ้ตื้อเอาคุยแม่ตัวซื้อ
ไปฝั่งไหน ดูเดี๋ยว
เดินไปเลยไหม
ให้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศโหสมาชิกมากางเต็นท์เยอะมาก อะไร เดี๋ยวค่อยเอา ตอนแรกเข้าใจว่าจะ ตอนแรกที่มาตั้งใจว่าจะมาหมายนี้แหละ <laughs> มาถึงเต็มหมด <laughs> เฮ้ยนี่คือมาขายด้วยอ๋อที่เช่าเต็นท์
เป็นเนี่ย
อ๋อ
เป็นตรงนี้ เป็นน้ำค้างเต็มเต็ม
เออดูบรรยากาศ ดูคน นี่ชอบแต่ป๋าเนี่ยป๋าบอกว่าออกมาจากบ้านได้13 เดือนแล้ว <laughs> เที่ยวไปเรื่อยไปเชียงใหม่
แสดงว่าปีกว่าเลยป่ะนี่เออไปป้าไปโคราช
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่246โอ้ย ปีที่แล้วหมายเราอยู่นั่น โดนยึดพื้นที่ซะงั้นโดนกระชับพื้นที่
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> มืดมาก เสร็จแล้ว ตั้งใจไว้ก็คือเข้ามาจะเอาหมายเดิม
โอ้ย
หรือว่ามา
โอ้ปากด้วยเห็นไหม
หน้าเนี่ย
มีคนเอาปากด้วย
เออ
นี่คะคือใคร
นี่ ใต้ต้นไม้ต้นเนี้ย
ปาก
หมายนี้ ว่าจะมาเอาหมายนี้
ก็ยังไม่แห้งเลยอะ
แต่เข้ามาโอ้ เต็มหมด ดูโอ้โห7 โมงแล้วนะนี่7 โมงแล้วหมอกคุ้งเต็มอยู่เลย นี่หมายปีที่แล้วอยู่ตรงนี้ มีโต๊ะกินข้าวอย่างดีเลยปีที่แล้ว ปีนี้ นู่นมาอยู่นู่น นี่สถานีตำรวจปลอดภัยอะ ตรงนั้นก็ที่ชาร์จปลั๊กไฟโทรศัพท์โอ้ พอดีน่าจะ งดใช้สนามน่าจะมีการแข่งกีฬามั้งครับ นี่ถ้าใครจะขึ้นภูทอกก็มีรถ คนเยอะมากเลยเมื่อคืนนี้ <laughs> น่าจะเป็นหัวรถจักรรุ่น สมัยสงครามโลกนั่นนี่ <laughs> อย่างเท่เลย เออ นี่คืออะไรครับ <laughs> คือ น่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะนี่หนุนล้อ <laughs> สภ.เชียงคาน ดูดิ ทีมงาน มองยังไม่เห็นกันอีกแล้วนิดเดียว อุ้ยแล้วหมอกมันมาจากไหนทำไมมันเยอะขนาดนี้นี่
บอกจางๆเลยควัน
เออ
เดี๋ยวเรามาอาบน้ำนี่เพราะมีปลั๊กไฟ
อืม
จะได้เขาจะได้มาต่อ จะได้เอาไดเล็กมา น้ำแห้ง จะได้มาต่อ
นู่นแหละให้สายๆค่อยมาอาบก็ได้
มันมีห้องน้ำหลายห้องไงใช้แบบซ้าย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 สายเลย
อืม เราเดินไปฝั่งนี้ไหม
เออ โอ้ยไม่ได้เอาตอนแรกใส่หมวกแล้วนะเขาก็ได้เอาออก หมวกตรงเยอะ
อืม
ควันออกปากอะมีหมอว่าเป็นแบบหมอว่าแต่ว่า
เฮ้ยดูนี่ดูบ้านนั้น ก่อเตาแบบ <laughs> หีได้ feel เลยอะฮะ
เฮ้ย เอาไหมไอ้นะเขาจะได้ไปต้มกาแฟให้
อะไร
แซนด์วิช เนี่ยกาแฟ
ไกลแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเดินไปแถวนี้ก็เดี๋ยวก็มี
ไม่มีแล้ว
นี่ อืม มืดมาก อันนี้ออกไปบางส่วนแล้วนะครับเนี่ยดู น่าจะโอ้โหเมื่อคืนน่าจะหลายร้อยเต็นท์อยู่นะ รถเต็มติดเต็มหมดอะ
เขาต้องยก ใส่ไปด้วย
คืนนี้ก็อยู่หมายเดิมอยู่ที่เชียงคานนี่แหละ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเต็นท์ จะกางที่เดิมไหม
อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศอยู่
เออ อาจจะมาเอาแถวนี้ก็ได้บรรยากาศ
เออ
เนี่ยรถเขา
ก็เดี๋ยวนี้เขาไปเข้าห้องน้ำมันก็ไม่ไกล เรามาซะแบบ
ชิวเลยอ่ะ เขากำลังเริ่มเก็บกันแล้ว ฝั่ง ฝั่งนี้คือฝั่งติดกับ น้ำโขงพูดแต่คนเยอะๆนะแม่ฝั่งนี้
น้ำมันติ หมอวางก็ถึงก็คือ
ว้าว อุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่14องศานะครับ
14เท่ากับ ที่เราไปไอ้นั่นแต่ตัวนี้เชียงใหม่อ่ะ
นี่ ตอนนี้ก็ 7 โมง จะ 30แล้ว มืดตึ๊บเลยดูนี่ ยังไม่เดินเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ ตลาดถนนคนเดิน ชิวไม่รู้ ชิวมาก
ใครว่าจะวิ่งนะไปเปลี่ยนกางเกงเอ้ยไปเปลี่ยนรองเท้าเลย
ดูดิน้ำค้าง
วิ่งแล้วก็แข็งนะเนี่ย ฮะ หนาวขนาดนี้
<laughs> หนาวขนาดนี้
มองไม่เห็นน้ำโขง
เฮ้ยแล้วบ้านพักไงบ้านพัก
ไม่เห็นคนพักไง
บ้านพักไม่มีคนพักแต่เต็นท์เต็มลานอะ
โอ้ 1,000นะบ้านพักนะ
นู่น 100ตชด246 GT ไม่ธรรมดานี่
หลังนี้เลยไม่รู้
ฮะ
มันมหาสารคาม
มาจากไหนไม่รู้เฮ้ย น่ารักน่ารักสวยสวย
แต่หลังนี้น่ารักนะหลังนี้น่าพักเหรอ อ้าวฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำค่ะ
นี่ ไหน
นั่นไงห้องน้ำ
ของบ้านหลังนี้เปล่า
ไม่มีบ้าน ของ
เก่าเนี่ยตอนที่ดอนพวกนู้น
ไม่รู้ว่า แต่ห้องน้ำปิดนะไม่รู้สะอาดไหม ทุกคนก็เริ่มมูฟเก็บ โอ้โห สายชิว
ประเทศ
มืดๆปล่อยมือ ชิวชิวชิวยอมยอม
ตรงนี้ ตรงนี้ได้แบบ ตอนนั้นเราว่าจะกางตรงนี้
นั่นของเรา <laughs> น้องหยกมณี
โยมณีศรีสารคาม
โอ้โห
ไอ้น้ำของคุณเด้อ เออเดี๋ยววันนี้ สลางกูลศรีสารคาม น้ำเกิดได้ไหม
เขาไม่เปิดล็อก เปิดมันก็เละเพื่อนหรอก เดี๋ยวรอให้เพื่อน
โอ้ยใช้ได้
ฮะ
ไม่ได้ว่าเขาตัดไป
เขาตัดด้วยเอา
ลองลอง
ฮะ
เอาที่ชาร์จแบตมาลองหนู มาลอง
ลองได้กับพวงปักเอาเต็นท์มากลางนี่เลย แต่ตรงนั้นน่ะตอนกลางวันเราอยู่ได้เด้ นี่เลย เจ้าเขียว เจ้าเขียวขจี มากับน้องสีนิน เจ้าเขียวขจี จบคลิปหน่อยครับ
ฮะ
จบคลิปหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs>